สวัสดีครับ เราตื่นเช้ามาแล้วครับ เมื่อคืน เดินทางจากบุรีรัมย์นะครับผ่านมหาสารคามนะครับ ตอนนี้ก็ อยู่ที่สารคามนะครับ ทุกคน เมื่อคืนฝนตกทั้งคืนนะฮะ นอนบ้านผอ.มนิตนะครับ เมื่อคืนฝนตกทั้งคืน ตอนนี้ก็ยังปล่อยๆนะครับ ทุกคนดูให้ดูบรรยากาศตอนเช้า ดูบรรยากาศตอนเช้าฝนตกทั้งคืนเลยเมื่อคืน
ใช่ไม่ได้ตัดเมื่อเช้าเห็นตัด
เห็นตัดหญ้าเมื่อเช้า นี่ไง ตรงนี้ไง
บอกว่าทำให้ตัวเองเหนื่อย
ตัดหญ้า ฝนตกทั้งคืน
เหมือนถ้าเมื่อปุ๋ยเมื่อวานก็จะทำเมื่อช่วง
สวัสดีครับทุกคนครับ เราเดินทางกันต่อเมื่อกี้ออกจากบ้าน ท่านผอ.มานิตจอมศรีกยอมนะครับ เป็นผอ.กองการศึกษา อำเภอนาดูนนะครับ ทุกคน อำเภอนาดูน จังหวัดมหาสารคาม ตอนนี้เราออกจากบ้านผอ.มานิตเมื่อคืนนะขับรถมาที่ บ้านผอ.มานิตก็จะเห็นคลิปอยู่นะแล้วก็ตัดไปเลยนะครับตื่นเช้ามาก็ถ่ายนิดนึง นะครับ นอนที่นั่นเมื่อคืน นะครับ พอดี พูดคุยสังสรรค์กันนิดหนึ่งแล้วก็นอนที่บ้านผอ.มานิตเลย ตื่นเช้ามาก็กินข้าวเสร็จแล้วก็เดินทางครับ เช้านี้ อากาศดีครับทุกคนตอนนี้ยังอยู่ที่อำเภอนาดูนนะครับ อำเภอนาดูน กำลังจะเดินทางไปสกลนครนะครับฝนตกครับทุกคนวันนี้พายุเข้า นะครับ พายุเข้าวันนี้ ก็ได้ น้องโชคกับน้องลาบมา ได้น้องโชคลาภมา น้องอะไรนะ
ได้
น้องอะไรกับน้องอะไร
น้องส้มจีกับน้องอะไรนะ น้องพีกับอ๋อน้องยูกิกับอะไรนะ
น้องอะไรนะ
น้องยูกิกับยูซุ
โอ้ย
น้องอะไรนะ
ยูกิกับยูสุ
ยูกิกับยูสุแล้วของใครคือน้องยูกิ
หนูของหนูยูกิอ่ะพี่ปาของพี่ชายยูสุ
อ๋อโอเค
อ๋อมันสีส้ม
แต่พ่อจะเรียกน้องโชคกับน้องลาบ น้องโชคลาภ
ชื่อลาบ
ลาบ
เหรอ
รออาพอลาบอะลาบที่แปลแบบว่าไม่ใช่ลาบนะลาบที่แปลว่ารวย นะครับเดินทางต่อครับ ตก พายุเข้าครับทุกคน ยังไม่เจอแดดเลยเช้านี้ตอนนี้เวลา 10 โมงเลยนะ 10 โมงแล้วเรายังอยู่ที่ พระธาตุนาดูนเอา ยังอยู่ที่อำเภอนาดูนจังหวัดมหาสารคาม เราจะวิ่งสู่ จังหวัดมหาสารคามนะครับ จากตรงนี้ไป ก็จะประมาณ 50 กิโลนะครับฝนตกครับ ชุ่มฉ่ำมากเช้านี้ ก็ขับไปเรื่อยๆนะครับไม่เร็วนะครับ ไม่เร็วเช้านี้ฝนตกที่ จังหวัดมหาสารคามนะครับเมืองตากศิลานะครับทุกคน สภาพก็จะเป็นอย่างที่เราเห็น ได้น้องแมวมา2ตัว นะ ท่านลุงมานิต หรือผอ.มานิตเนี่ยให้มา2ตัวนะครับเป็นแมว สามสีใช่ไหม แมวสามสีสี
สีดำ
ทองกับสีขาว เราไปเลี้ยงที่บ้าน กลายเป็นทาสแมวไปแล้วครับทุกคน เดี๋ยวจะถ่ายให้ดู เดี๋ยวจะถ่ายน้องแมวให้ดูตอนนี้อยู่ท้ายรถนะฮะ เอานอนอยู่ท้ายรถ เดินทาง ไปอยู่สกลนคร เป็นชาวสกลนคร โอเคครับเดินทางกันยาวๆ นะครับถึงสกลเมื่อไหร่เดี๋ยวจะถ่ายต่อนะครับหรือ ข้างทางเราเจออะไรน่าสนใจก็จะถ่ายให้ทุกคนได้ดูนะครับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปแบบการเดินทางแบบยาวๆเลยนะอาจจะเป็น ตัดเป็นหลายๆ EP นะครับตั้งแต่นู้นแหละที่เราเริ่มถ่ายก็ตั้งแต่สีคิ้ว เรื่อยๆนะครับ ไปเลยบ๊ายบายหน่อยบ๊ายบายหน่อยทักทายยามเช้าหน่อย น้องอะไรนะยูกิกับยูสุ
น้องโชกับน้องลาวพอ
นะ พ่อเรียกน้องโชคลาภกันแล้วกันน้องโชคกับน้องลาภ ของน้องทิวเป็นน้องโชคของพี่ปายเป็นน้องลาภ
ลาบกับเม็ดเนี่ย
นะ
ลาบ
น้องโชคลาภ
ลากับพื้น
ไปเดินทางครับ ฝนตกตลอดเส้นทางเลยครับทุกคน ตอนนี้ประมาณ158กิโลนะครับ เราก็จะถึงสกลนครนะครับ อีก18กิโลถึงจังหวัดมหาสารคามนะครับทุกคน ฝนก็ ตกไปปลอยตลอดเส้นทางนะครับพายุเข้าอีสานนะช่วงนี้ บรรยากาศดีมากเลยนะครับลมเย็นอากาศ อุณหภูมิตอนนี้นะ ที่วัด จากข้างในรถนะครับอุณหภูมิภายนอก23องศานะครับ อากาศแบบ เย็นเลยเย็นสบายเลยไม่ได้ร้อนเลย ก็ขับไปเรื่อยๆครับ ก็จะถ่าย ให้ทุกคนได้ชม FC ทุกคนได้ชมเป็นช่วงๆไปนะฮะระหว่างการเดินทาง อันนี้ก็มีป่ามีเขาเนาะ ค่อยๆไป นี่ติดรถบรรทุกครับ ข้างสองข้างทางก็เป็นทุ่งนาเป็นป่าเป็นเขานะฮะ ถนนเป็นคู่ขนานนะครับทุกคนก็อาจจะ แซงกันยากหน่อยแต่รถก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ต้องคอยระวังนะ ต้องคอยระวัง ไปฮะ เรื่อยๆ ครับทุกคนครับตอนนี้เราเดินทางมาได้ระยะหนึ่งนะครับตอนนี้ถึง กาฬสินธุ์นะครับออกเลี่ยงเมืองกาฬสินธุ์ตอนนี้มุ่งหน้าสู่อำเภอสมเด็จ นะครับอำเภอสมเด็จ จังหวัดกาฬสินธุ์นะฮะอำเภอสมเด็จนี้ก็เป็นอำเภอสุดท้าย ของจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ซึ่งเป็นอำเภอเชื่อมต่อกับจังหวัดสกลนครก็คืออำเภอภูพานนะครับ ตอนนี้ บรรยากาศครึ้มๆมาถ่ายดูข้างหน้าหน่อย บรรยากาศครึ้มๆนะครับทุกคนไม่มีแดดเลยครับตอนนี้ก็ 10 โมง 11 โมงแล้ว ครึ้มตลอดเส้นทางครับแต่แถวมหาสารคามเนี่ยฝนตกแรง แถวสารคามแถวยโสธรร้อยเอ็ดเนี่ยฝนน่าจะตกแรงนะครับ แถวกาฬสินธุ์ฝนไม่ตกนะครับ ฝนไม่ตกแต่ ดินข้างถนนก็ชุ่มๆนะฮะแสดงว่าเมื่อคืนก็ตกเช่นเดียวกัน ส่วนตอนนี้ก็ อากาศครึ้มๆบรรยากาศครึ้มๆไม่หนาวไม่ร้อนนะฮะ อุณหภูมิจากรถยนต์ที่วัดได้ตอนนี้ก็ 26 องศานะครับ ก็ถือว่าเป็นอุณหภูมิที่ สบายๆนะครับอุณหภูมิที่สบายๆเลย ไปครับทุกคนมุ่งสู่อำเภอสมเด็จ ก็จากตรงนี้ไปสมเด็จก็ประมาณเท่าไหร่ 30-40 กิโล จากสมเด็จไปเทือกเขาภูพานก็ประมาณ 50 กิโลได้ เป็นภูเขานะฮะ เป็นภูเขา บรรยากาศน่านอนครับอย่างนี้ดูทีวีดูการ์ตูน ไป ไหว้พระ เวิร์กเลย เป็นภูเขาแบบภูเขาดินเนาะ สูงๆ ต่ำๆ รถวิ่งเหมือนกับข้ามเขาเป็นลูกเป็นคลื่นเป็นคลื่น เดี๋ยวขึ้นภู เดี๋ยวลงภู เดี๋ยวขึ้นภูเนี่ยประมาณนี้ เป็นภูเขา นี่ครับ มีป้าย เส้นนี้ก็ไปมุกดาหารก็ได้นะครับ สกลนคร มุกดาหาร อำเภอดอนจาน อำเภอดอนจานนี่เป็นอำเภอหนึ่งของจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ เดี๋ยวเรากำลังจะเข้าสู่อำเภอสมเด็จนะครับทุกคน เมื่อกี้ได้เก็บบรรยากาศสองข้างทางให้ทุกคนได้ชมแบบ The Fast อันนี้อีกประมาณสัก 2-3 โลถึงตัวอำเภอสมเด็จนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะขึ้นสู่เทือกเขาภูพาน เข้า สู่อำเภอภูพานเป็นอำเภอแรกของสกลนครนะครับ วันนี้ท้องฟ้า มืดครึ้มนะฮะท้องฟ้ามืดครึ้ม อากาศแบบ สบายๆเหมาะกับการ ท่องเที่ยว ไม่แดดไม่ร้อน อุณหภูมิภายนอกก็ประมาณ 26-27 องศากำลังดีฮะ กำลังดี จากตรงนี้ไปสกลนครก็ประมาณ 80 กิโลนะแต่ต้อง ขับรถช้าๆหน่อยเพราะว่าอะไรฮะเพราะว่ามันทางโค้งอาจจะได้ขับได้ไม่เร็ว ไฟแดงเยอะฮะติดแต่ไฟแดง เดี๋ยวเราติดไฟแดงอีกแล้วเนี่ย แยกไฟแดง มหาลัยกาฬสินธุ์ ติดไฟแดง เยอะฮะเยอะมาก เอามาตรงนี้หน่อย เหมือนฝนจะตกแต่ฝนก็ไม่ตก คลิปที่อัดเนี่ยคืออัดต่อเนื่องเลยนะอาจจะตัดเป็น EP EP ไปนะฮะ มีคนโทรมา
จ้า
ไป
อยู่สมเด็จจ้า จ้า
ไป บรรยากาศสองข้างทางให้ทุกคนได้ชมเหมือนเดิมนะแบบฟาดๆไปเลย นะครับ ให้เห็นเส้นทางการเดินทาง ให้เห็น สองข้างทางของสมเด็จ เห็นสองข้างทางของ เทือกเขาภูพานซึ่งเป็นเทือกเขา เชื่อมต่อ2จังหวัดนะครับ โอเคครับเดี๋ยวดูแบบฟาดๆเลย
ตอนนี้เราผ่านตัวอำเภอสมเด็จมาแล้วนะครับ ทุกคนเรากำลังขึ้นเทือกเขาภูพานนะครับ ก็จะเห็นว่า บรรยากาศสองข้างทาง ช่วงนี้เป็นต้นฤดูฝนเนาะมันก็จะแบบมีความเขียวขจีเขียวชอุ่มเป็นแบบ เขียวอ่อนต้นไม้นะเดี๋ยวดูบรรยากาศข้างหน้าดิ เนี่ย สองข้างทางเราก็จะเป็นโค้งนะ โค้ง สองข้างทางก็ใบไม้เขียวเลยนะฮะ ได้น้ำฝน ก็จะโค้งแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับทุกคนประมาณ หลาย20-30 กิโลประมาณ30ประมาณ40 กิโล ก็จะเป็นแบบนี้อันนี้รถคนมาหาเห็ดนะอย่างเนี้ยฮะจอดเนี่ยมาหาเห็ดเผาะ มาหาของป่า อาหารป่า พวกเห็ด กำลังออกครับช่วงนี้ เห็ดเผาะกำลังเยอะ รถเยอะเลย สวนกัน มากลางคืนนี่มืดเลยนะฮะเส้นนี้ ก็โค้งเยอะพอสมควร เดี๋ยวเลี้ยวซ้ายเดี๋ยวเลี้ยวขวา ต้นไม้เห็นไหมฮะต้นไม้ สองข้างทางก็เขียวเขียว เห็นแล้วสบายตาสบายใจ สัตว์ป่าอะไรประมาณต้นไม้เยอะแยะไปหมดเลยเขียวสวยงาม ร่มรื่น ชุ่มชื่นชุ่มฉ่ำ เมื่อคืนฝนน่าจะตกด้วยดูท่า ต้องค่อยๆขับครับเต็มที่แถวเนี้ย60เร็วสุดก็80ครับทางตรง แต่ส่วนใหญ่ประมาณ40 50 60ไม่เกินเนี่ยฮะ เพราะว่าเดี๋ยวเลี้ยวซ้ายเดี๋ยวเลี้ยวขวาเดี๋ยวเลี้ยวซ้ายเดี๋ยวเลี้ยวขวา ก็จะ ช้าหน่อยนะครับแต่เดี๋ยวเราจะ เก็บภาพ สองข้างทางให้ทุกคนได้เห็นตลอดเส้นทางนะ ถ้าใครเคยมา สกลนครแล้วมาข้ามเทือกเขาตรงนี้ก็จะรู้ว่ามันโค้งเยอะนะครับกลางคืนเนี่ย มืดแล้วก็สัญญาณโทรศัพท์บางช่วงก็จะไม่มีนะครับ โอเคครับเดี๋ยวรอดูสองข้างทาง อันนี้เนี่ย ตรงนี้มีรถชนนะ ตรงนี้ เลยโค้งเลย อย่างเงี้ย เลยโค้ง ทะลุไปหมด เอาครับผมทุกคนตอนนี้เราถึง อำเภอภูพานนะฮะเป็นอำเภอแรกของจังหวัดสกลนครนะครับเมื่อกี้ทุกคนอาจจะ ได้รับชมประมาณ2 นาทีกว่านะ จะได้รับชมบรรยากาศ เส้นทาง เทือกเขานะครับก่อนที่จะมาถึงอำเภอภูพานนะครับเป็น เขาที่กั้นระหว่างอำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์กับ ภูพานสกลนครนะครับ ก็จะได้เห็นบรรยากาศสองข้างทางมีป่ามีเขานะตอนนี้เราถึงภูพานนะครับ เดี๋ยว เราจะแวะทำธุระที่อำเภอภูพานก่อนนะครับทุกคน คลิปก็อาจจะยาวๆเลยนะครับแต่เดี๋ยวหลังจากทำธุระเสร็จ ต่อทำธุระเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะถ่ายบรรยากาศให้ดู นะครับไปครับเดี๋ยวเดินทางไปทางกุดบากหน่อย เดี๋ยวไปทำธุระแป๊บนึง เลี้ยวซ้ายครับทุกคน เลี้ยวซ้าย เราติดตามชม EP ต่อไปเลยนะครับ นี่ก็จะเป็นเทือกเขาภูพานนะเป็นบรรยากาศบนเทือกเขาตอนนี้ฝนมันตก ต้นไม้สองข้างทางก็จะเขียวแบบนี้แหละครับ เส้นนี้ไปกุดบากได้ ไปนิคมน้ำพูนได้แล้วก็ไปวริชภูมิได้ เราติดตามชม EP ต่อไปนะครับว่า เราจะพาเดินทางยังไงบ้างนะครับอาจจะต้องพาชม โค้งปิ้งงูเนาะพาชมโค้งปิ้งงูพาชมพระตำหนักภูพานราชนิเวศเป็นทางผ่านนะครับก็รอติดตามชมนะครับสำหรับ คลิปนี้ก็ เก็บบรรยากาศให้ทุกคนได้ชมประมาณนี้นะครับ ตั้งแต่นู่นเลยถ้าดูย้อนกลับไปก็ตั้งแต่สีคิ้วไปบุรีรัมย์ไปมหาสารคาม ออกจากสารคามก็มาตรงสกลนครนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ บ๊ายบายฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ทางช่องรุ่งวรา family เด้อครับพี่น้อง เห็นรถขับรถข้างหน้า เราเข้าโค้งนะ เขียวสองข้างทาง มีแดดนะ มาถึงนี้30 องศาแล้วครับสกลนครมีแดด คนมาหาเห็ดเผาะกันเยอะ จอดรถตามป่าตามเขาก็หาเห็ด
มาแล้วครับปิดเลย